ก็ ขอสวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านแห่กันมาเราก็ตกใจเหลือเกิน <laughs> ผมหมอปลาเรื่อง ไม่ทราบว่า ที่มาวันนี้มี
คือพอดีท่านมี หมอคนหนึ่งที่ อยู่โรงพยาบาลประจำอำเภอเมืองอุดรเนี่ย มีพฤติกรรมเหมือนว่า จะขอพูดในเรื่องของลามกเกี่ยวกับเปรตอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ผู้เสียหายเนี่ยได้คุยกับท่านโดยตรงเลย อ่ะ ผู้เสียหายคุยเลย
สวัสดีครับ ของผมเป็นอดีตประธานนักเรียนที่โรงเรียน เอ่ออำเภออุดรนี่แหละครับ ประมาณแถวแถวอุดรนี่แหละครับ ทีนี้มีผมก็เลยมีทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยได้ไปเจอหมอท่านหนึ่งเพราะว่าเราต้องประสานงานระหว่างสภาแล้วก็ ทางสาธารณสุขนะครับ หมอคนนี้พยายามขอผมคุยเสียวครับ ขออนุญาตใช้คำหยาบครับ ขอคุยเสียวส่งคลิป ชายกับชายครับคุณหมอ ส่งมาให้ผมดูแล้วก็ถามตลอดว่า อ่าขออนุญาตอีกนะครับเงียนไหม ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องหรือเอะใจ ผมก็พยายามลบทิ้งลบทิ้งก็คือเมินไม่ตอบ แต่ มาไม่นานมานี้ครับ แม่แม่บุญธรรมของผมท่านป่วย ท่านเป็นโควิด แต่ว่าท่านมีไตแค่ข้างเดียว ผมก็เลยแบบว่ารู้จักแค่หมอท่านนี้ท่านเดียว เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้อยู่ที่อุดรครับ เพราะว่าปัจจุบันผมอยู่ที่ชลบุรีครับทำงานที่ชลบุรี ก็เลยรู้จักแค่หมอที่อุดรท่านหนึ่งก็เลยโทร แล้วก็เลยโทรถาม แล้วก็มีการพิมพ์แชทกันครับ ทีนี้หมอก็ ตอนแรกหมอรับเคสแบบว่าให้คุณแม่ไปประมาณ แปดโมงแปดโมงเช้าหรือสิบโมงเช้าประมาณนี้ครับ พอแล้วหมอก็ คุยเสียวได้ไหม เงียนไหมอะไรประมาณนี้ครับ ใช่คุยทะลึ่งด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมมีหลักฐานชัดเจนครับ เป็นตอนที่ผมกำลังหน้าเสียวหน้าขวานระหว่างแม่ผมจะเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้แล้วหนูเล่าได้ว่าเออพอเราไม่ทำอย่างใจคนเนี้ยพฤติกรรมหมอคนเนี้ยเขาทำไงต่อครับ
สุดท้ายเขาเอาผมไปประจานครับ โดยการ โพสต์ประจานแต่งเรื่องที่มันไม่ใช่ความจริงประจานผมครับ ใช่ครับ
เหมือนพฤติกรรมหมอรุ่นเนี้ย เอ่อเอาคำว่าป่วยเนี่ยมาล้อเล่นกับกิจกรรมเพศของตัวเองเนี่ย
ครับ
ทีเนี้ยทางพวกผมเนี่ยพอได้รับเรื่องเนี้ยและอย่างหนึ่งหมอเรื่องเนี้ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเคยออกรายการทีวีด้วยครับ
ออกอาการหนักเลยครับ ใช่ออกอาการดังบ่อยมากนะครับ ผมก็เลยต้องออกมาปกป้องตัวเองเพราะว่า คนก็ทักมาถามผมว่าเฮ้ยไปทำอะไรกับหมอแบบว่าไปทำอะไรทำไมหมอถึงได้มาประจาน ซึ่งหมอประจานเชิงมาว่า ผมใช้สิทธิพิเศษใช้เส้นใช้สายเอาเงินยัดหมอเงินนั่นนั่นนี่ ทั้งทั้งที่แบบไม่ได้ทำเลยครับ แล้วก็หลักฐานก็ไม่ได้มี ไม่มีข้อความไหนที่ผมบอกว่าขออภิสิทธิ์ก่อนคนอื่นไม่มีเลยครับ
คือพฤติกรรมเนี่ยแค่คุยแชทคุยเสี่ยวนะมันก็ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเมื่อผู้เสียหายไม่ทำตามจุดประสงค์ของหมอเนี่ยก็เริ่มมีการเอาไปประจานและที่สำคัญหมอคนนี้เป็นดาวดังใน
ครับ
TikTok เขาก็ใช้ เอฟ ซี เขาหรือคนที่คลั่งไคล้เขาเนี่ย ถ้าเราพูดหยาบๆก็คือมาถล่มผู้เสียหายเนี่ยครับ ซึ่งทีเนี้ยทางผมเองเนี่ยและก็สื่อเองเนี่ยพอรับรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย มันเกิดความไม่เหมาะสมเพราะหมอเนี่ย ทุกคนเนี่ยสรรเสริญหมอทุกคนอยู่แล้ว นะฮะทีนี้ก็คืออยากให้ท่านเนี่ยรับหนังสือแล้วแล้วแต่ท่านจะพิจารณาไงแต่วันนี้ผมอยากให้ท่านนะครับนายแพทย์สาธารณสุขนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ท่านรบกวนหมอคนนี้ มาชี้แจง ให้กับสื่อและก็ผู้เสียหายฟังว่า ทำไมต้องทำพฤติกรรมแบบนี้และ ไม่ได้มีแค่ผู้เสียหายคนเดียวก่อนหน้านี้ก็มีผู้เสียหายอีกหลายคนแต่บางคนไม่กล้าออกตัวเพราะเขาจะคุยกับเด็กที่อยู่ระดับมัธยมทั้งนั้นนะครับ
ใช่ครับ
น้องนี่คุ้นๆเป็นเด็กทีวีนวันด้วย
ของผมเป็นอันดับหนึ่ง ที วี น้ำมันไอดอลครับเจ้าคนแรกครับ
ว่าคุ้นคุ้นตาเลย
ขอบคุณมากครับ
รู้สึก คิดใจจริงๆนะ เป็นเน็ตไอดอลที่ทำเรื่องยาเสพติดนะ ให้ทางสำนักงานสาธารณสุขอยู่ ผมก็โทรหาอาจารย์ประพบ นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะรับเรื่องไปแล้วก็ จะดำเนินการ ตามกรรมการไปตั้งกรรมการไปดูแลนะ นะ
สวัสดีครับคุณหมอเบื้องต้นทนายถามนิดนึงครับนะครับจากหนังสือเนี่ยนะครับเราขอให้ตรวจสอบจริยธรรม นะครับตามระเบียบพรบข้าราชการพลเรือนนะ นะครับแล้วก็สิ่งที่เราเป็นกังวลก็คือว่า หมอท่านนี้มีพฤติการนะครับตามคำกล่าวอ้างของผู้เสียหายนะว่าตอนเมื่อแม่เขาติดโควิดเนี่ยก็พยายามจะพูดคุยในการแนวทางการรักษา นะครับแล้วก็บ่ายเบี่ยงนะครับซึ่งนี้เป็นเป็นจริยธรรมที่ค่อนข้างเอ่อ ไม่ไม่น่าให้เกิดขึ้นนะฮะนะครับแต่ตอนนี้เมื่อเมื่อท่านนายแพทย์สาธารณสุขเนี่ยรับปากว่ารับหนังสือตอนนี้เรามีหลักฐานอยู่ในนี้ด้วยนะครับเราอยากทราบกระบวนการนับจากเนี้ยนะครับว่าท่านรับหนังสือแล้วท่านจะทำยังไงต่อไปอย่างที่หมอปลาพูดนะฮะว่าเรียนเชิญได้ไหมคุณหมอท่านนี้มาชี้แจงหน่อยเพราะคุณหมอท่านนี้ก็ เอ่อเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสื่อโซเชียลนะครับเพราะว่าหลังจากนี้มันไม่ได้หมายความว่าวันนี้เรามายื่นหนังสือเอาหลักฐานมาให้พาผู้เสียหายมานะครับเข้าพบท่านแล้วก็รับหนังสือไว้แล้วเงียบเพราะว่าเราตามเรื่องนี้ วันนี้นะครับหลังจากเรายื่นหนังสือแล้วเนี่ยท่านพอจะทำอะไรให้เกิดเป็น เอ่อมองเห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้บ้างครับ
สื่อทั่วไป ถ้ามีคนมาร้องเรียน
ครับ
ตามระบบเราก็จะมีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ครับ
แล้วเราสามารถติดตามความคืบหน้าได้ไหม
ก็ว่า ก็
ครับ
สามารถติดตามได้
ครับ
เพราะหลังจากที่เราตั้งกรรมการไปแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกครับนะ เราก็ ดำเนินการตามขั้นตอน
นั้นเอ่อตามขั้นตอนของท่านเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าเอ่อตรวจสอบแล้วพบพฤติกรรม ตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างเนี่ยท่านจะดำเนินงานยังไงครับสมมติ
มันก็มี ระเบียบวินัยนะครับ
ครับ
ก็ดำเนินตามข้อระเบียบวินัย นะครับ
ยังไงบ้างฮะขอขอผมไม่เข้าใจระเบียบวินัยยังไงบ้าง ในส่วนของหมอในส่วนของหมอเนี่ยเขาจะทำกันยังไง
ก็ เราต้องไปสืบข้อเท็จจริงก่อนนะ
อ่า
แล้วค่อยว่ากันไปตามข้อเท็จจริง
คือผมขออนุญาตนะครับด้วยความที่ผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับด้วยความที่ผมก็เป็นพี่ชายของน้องนะครับ คือด้วยความที่น้องเนี่ยทำทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์หรือว่าขายของออนไลน์ครับด้วยความที่หมอนะครับผมมาประจานน้องด้วยข้อความมันเป็นเท็จหรือว่าไม่ไม่เป็นจริงเงี้ยมันเกิดความเสียหายกับน้องด้วยครับแล้วที่สำคัญคือหมอเนี่ยยังไม่เคยออกมาขอโทษแบบตรงๆโดยที่หนึ่งนะครับผมจรรยาบรรณของหมอครับผมต้องปิดบังหรือว่าความลับของคนไข้อยู่แล้วไม่ว่าคนไข้จะเป็นคนร้ายคนหรือว่าแบบอะไรก็ช่างครับก็ต้องปิดบังความลับอยู่แล้วแต่เนี่ยครับผมพออ่าใช้จรรยาบรรณของวิชาชีพของตัวเองเนี่ยมาแบบว่า ในทางที่ผิดมาแบบว่าคุกคามทางเพศน้องเขา เป็นการคุกคามไหมครับนะครับผมแล้วพอน้องเขาเนี่ยไม่ทำตามอย่างที่ตัวเองต้องการก็เอาน้องเขาไปโพสต์ประจานโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลยแล้วผมเป็นพี่ชายครับคือน้องก็โดนโจมตี ครับผมน้องก็โดนโจมตีนะครับโดนโจมตีจากคนที่บ้านแม่น้องก็เป็นครูด้วยแล้วพ่อของน้องก็ทำแบบว่าเหมือนเป็นอบตอยู่ที่ท้องถิ่นด้วยก็เหมือนมีผลกระทบมากเลยครับแล้วหมอก็ อ่าเอาคนที่เป็นแฟนคลับตัวเองมาถล่มน้องอย่างที่อ่าท่านหมอปลาบอกเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าเกิด แล้วเขามีแบบไปขอโทษแม่ผมหลังไมค์ด้วย คือประจานประจานน้อง อยู่หน้าต่อหน้าสาธารณะแต่ว่าจะให้น้องยอมความ
อาจารย์น้องข้างหน้า
ยอมความอะครับยอมความอะครับคือพยายามให้คนมาบอกน้องว่ายอมความเถอะอย่าไปแบบทำร้ายซึ่งกันและกันเลยทั้งๆที่ น้องโดนทำร้าย แล้วอีกอย่างหนึ่งครับผมการพูดถึงการคุกคามทางเพศเนี่ยรุนแรงมากครับเพราะว่าน้องพูดไปเนี่ยไม่มีคำไหนเลยที่จะไปใช้สิทธิพิเศษหรือว่าอะไรเลยแต่หมอพยายามพูดและถามน้องว่าคุยทะลึ่งด้วยได้ได้ไหมน้องบอกแม่ผมไม่มีไตครับหมอผมขอปรึกษาก่อนงั้นหมอขอคุยทะลึ่งก่อนได้ไหมจะว่าไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วน้องแค่บล็อกไปเนี่ย แล้วมีเหตุผลอะไรแล้วมีสิทธิ์อะไรในการเอาคนอื่นไปประจาน ประจานด้วยคำพูดที่รุนแรงมาก แล้วชัดเจนบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นน้อง เนี่ยครับ
คือท่านครับผมก็บอกว่า เพื่อพวกผมเนี่ยก็ให้ความเป็นธรรมกับคู่กรณีด้วยแต่ผมก็อยากเรียนเชิญท่านนะครับ เชิญหมอคู่กรณีมาชี้แจง ไม่ใช่ว่าผมอ่ะอาจจะอธิบายแค่มุมเดียวเราก็อยากจะฟังมุมของหมอรูปนั้นและหมอคนนั้นอ่ะ มาชี้แจงด้วยต้องขอโทษที่พูดว่าเป็นรูปเพราะช่วงนี้พระมันเยอะเลยคิดว่าพระเป็นหมอไปแล้วตอนนี้นะคือก็อยากให้ท่านนะเชิญหมอคนนั้นอ่ะมาชี้แจงด้วยเพื่อเกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ
เดี๋ยวผมจะแจ้งกรรมการที่ตั้งไปจัดการให้นะ ส่วนน้องก็ ดำเนินการตามสิทธิของผู้เสียหายนะ นะครับ
ครับขออนุญาตเรียนถามท่านสสจครับอันนี้เราจะมีการตั้งกรอบเวลาไหมครับว่ากำหนดกี่วันหรือว่ากี่สัปดาห์เพื่อในการตั้งคณะกรรมการและเรียกคู่กรณีมาชี้แจงครับ
ออกจากห้องผมก็ตั้งเลยครับ ออกจากห้องไปผมอ่านหนังสือเสร็จผมจะโยนให้กลุ่มกฎหมายไปดำเนินการทันทีนะ
ก็คือจะตั้งทันทีเลย
ต้องห่วง น้องเขาก็เป็นคนที่ ทำงานเป็นวิวันไอดอลให้กับ เด็กๆทั่วประเทศนะ ก็ ทางสำนักงานสาธารณสุขก็
คืออย่างนี้
ดำเนินการ ตามขั้นตอนให้เร็วที่สุด แล้วก็เอาตามเนื้อผ้านะ ใครถูกใครผิดก็ว่าไปตามนั้น
คืออย่างนี้ครับท่านวันนี้วันนี้พอที่จะเชิญ คุณหมอคู่กรณีมาชี้แจงได้ไหม วันนี้ฮะ
ก็
เพราะวันนี้ก็อยู่กันครบ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า
หรือว่า
ชื่อผมก็ยังไม่รู้เลยอยู่ดีๆท่านก็มาหาทันที หนังสือก็ยังมาแจ้งผมให้อ่านเลย
เนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่เรายื่นหนังสือนะฮะ
เออ นะ
เดี๋ยวจะยื่นหนังสือให้ท่านเพราะเราเห็นว่าท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขผู้ใหญ่ก่อนเดี๋ยวเรายื่นปุ๊บเนี่ยก็ถามท่านในขั้นตอนต่อไปว่าวันนี้พอจะ มีความสามารถเรียนเชิญผู้กรณีมาชี้แจงต่อหน้าผู้เสียหายได้ไหม
นะ
ขออนุญาตนะครับ ผมอยากฝากจริงๆครับเพราะว่า ผมเดือดร้อนจริงๆครับเพราะ ผมเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับมันต้องใช้ความน่าเชื่อถือต้องใช้หลายๆด้านแล้วคุณหมอท่านเนี้ย เอฟ ซี ก็เยอะผมโดนโจมตีหนักพ่อแม่ผมก็ ก็เครียดไปด้วยแล้ว ผมก็แค่เด็กอายุสิบเก้าคนหนึ่ง ผม ผมทำไมผมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
คืออย่างนี้ท่านผมพูดตรงๆเลยจริงๆว่าผมจะไม่พูดนะท่านท่านพูดดีแล้วที่ท่านบอกว่าชื่อยังไม่รู้จักเลยนะครับอันนี้ผู้เสียหายผมทนายไพศาลและนี่หมอปลานะครับเรามาเนี่ยตามที่น้องเขาร้องมานะครับคือเราเข้าใจขั้นตอนของหน่วยงานราชการนะฮะว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมการมีการอ่านข้อเท็จจริงสอบข้อเท็จจริงแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เราอยากเห็นท่านเนี่ย ให้ความยุติธรรม กับผู้เสียหายว่ามันเป็นอำนาจท่านนะเราไม่มีสิทธิ์ไปล่วงละเมิดอำนาจท่านได้ว่าสมมติท่านรับเรื่องแล้ววันนี้ฮะ ท่านสามารถที่จะเราก็รู้ว่าเป็นนายแพทย์อยู่ที่เนี้ นะครับพอจะเชิญให้เขามาชี้แจงได้ไหมเราให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายแล้วว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงถูกต้องตรงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพอจะทำได้ไหมหลังจากที่พวกเรายื่นหนังสือและพยานหลักฐานให้นะฮะในวันนี้เราสามารถที่จะเชิญคุณหมอท่านนี้ฮะมาให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
ก็
ชี้แจงด้วยได้ไหมครับอะไรเงี้ย
ก็ก็คงจะได้ประสานให้นะ